จ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวอีสานมาเก็บหมากสาเกจ้าพี่น้อง ป้าว่ามันแก่แล้วว่าซั่นจ้า แม่นบ่แม่นพี่น้องมาเบิ่งตามันตีแล้วไปจ้า นี่จ้า
เป็นหน่วยนี่ก็แก่
นี่จ้าพี่น้อง หมากสาเกจ้าพี่น้อง สาวอีสานสิเอาไปเชื่อมจ้า นี่จ้า
เชื่อมแซ่บพร้อม
นี่จ้าพี่น้อง
นี่อันนึงเอาเลย
ป้าว่าหน่วยนี่ก็แก่จ้าพี่น้อง มือกล้องมาทางพี้จ้า
นี่หน่วยนึง
นี่ เข้ากำปั้น
มันบ่แก่
นี่จ้าพี่น้อง
มันหนามอยู่
นี่ นี่ คือบักหมี่บ่จ้าพี่น้อง หมากสาเกจ้า
นี่ก็ได้อยู่ดอก
ใส่ก่อน ป้าว่าหน่วยใดก่อน นี่บ่ นี่จ้าพี่น้อง อีกหน่วยหนึ่งจ้า นี่ นี่จ้าพี่น้อง สดๆ ใหม่
ๆ บ่ใส่สูงๆ นี่บ่
มองไม่เห็นเลย มีแต่ลูกเล็กๆ
นี่มันบ่แก่ แต่ว่าคันมันบ่
นี่จ้าพี่น้อง
แก่นวลมันสิบ่ทันได้
ก็คือบักหมี่นี่นะจ้าพี่น้อง
นี่นะนี่ก็ได้
ตาเริ่มตีแล้วจ้าพี่น้อง บักสาเกอยู่กรุงเทพฯ มันสิใหญ่กว่านี้นะจ้าพี่น้อง อันนี้บักสาเกอีสานนะจ้า มันได้น้อย
เฮ้ย มันเป็นชุดแรกแม่ซอสองพัน
อันนี้บักสาเกลังจ้าพี่น้อง นี่บอก
บ่ตีป้าหน่วยนั่น
เออ ตีบ่
พุ่นหน่วยพุ่นตีกว่าพุ่นนั่นละ
มาจ้าพี่น้อง อันนี้มื้อนี้สิอ่อนอัวแน่นะจ้า เพราะว่า อันว่าเลือกตาตีบ่ตีแหมจ้าพี่น้อง นี่จ้า นี่ ตีหน่วยแล้วจ้า อันนี้ก็ตีอยู่ได้นะอ้วน
เออ ในนั่นตามันตีน่ะ เอาเลย
มันกินได้บ่เนาะพี่น้อง นี่จ้า ได้ห้าหน่วยแล้วจ้าพี่น้อง พอแล้วนะ เดี๋ยวสาวอีสานสิไปเฮ็ดของหวานให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวอีสานไปเก็บบักสาเกมาจ้าพี่น้อง ที่ไปเก็บมาน่ะจ้า สาวอีสานก็มาปอกจ้าพี่น้อง ยางเหนียวเหนียวจ้าพี่น้อง เหนียวคือกันกับบักหมี่จ้าพี่น้อง สาวอีสานไปเอามาว่าหั่นละจ้า จ้าพี่น้อง บักสาเกจ้า บ่แม่นบักหมี่เด้อจ้าพี่น้อง บักสาเก นี่จ้า จ้าพี่น้อง จ้ะ ปอกจ้าพี่น้อง ปอกไว้จ้าพี่น้อง เป็นหยางหยางคือบักมี่จ้ะพี่น้อง สาวอีสานว่าสิซื้อต้นนั้นมาปลูกอยู่จ้ะพี่น้อง สาเก จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ เขาก็แช่ไว้ สาวอีสานก็แช่น้ำบักนาว แช่น้ำ มันคือกัน ก็คือจั่งแหล่คือเก่าจ้ะพี่น้อง บ่เป็นหยังจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องถ้าเบิ่งตอนสาวอีสานปอกแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวสาวอีสานขอปอกก่อนจ้ะพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง สาเกตอนแรกสาวอีสานว่าสิเชื่อมจ้าพี่น้อง คิดไปคิดมาสาวอีสานละขี้คร้านจ้าพี่น้อง สาวอีสานก็เลยบวชเลยจ้าพี่น้อง อันบ่เชื่อมแล้วจ้าพี่น้อง นี่จ้า สาวอีสานต้มเนาะจ้า ต้มเตาถ่านจ้าพี่น้อง ต้มไว้ให้สุกเนาะจ้า สุกแล้วสาวอีสานก็จะใส่น้ำตาลใส่กะทิจ้าพี่น้อง บวชเอาเลยจ้าพี่น้อง บ่เชื่อมแล้วจ้า มันยุ่งยากจ้าพี่น้อง ฝนก็ตกจ้า สาวอีสานก็เลยเชื่อม เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งจ้าพี่น้อง ฝนตกจ้าพี่น้อง ฝนรินจ้า บ่แม่นฝนตกดอกจ้า รินๆ จ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง ถ้ามาเบิ่งตอนสาวอีสานเชื่อมแล้วเนาะจ้า บ่แม่นเชื่อม บวชพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง บวชบักสาเกจ้าพี่น้อง <laughs> ที่แรกว่าสิเชื่อมจ้าพี่น้อง บ่ได้เชื่อมจ้า บวช อันนี้สาวอีสานใส่กะทิแล้วจ้าพี่น้อง ใส่กะทิแล้วก็น้ำตาลจ้าพี่น้อง บักสาเกมันก็บ่ค่อยแก่ปานใดจ้าพี่น้อง ป้าเพิ่นหักเอาให้นะจ้า ย้านหลานบ่ได้กินเอาให้มาจ้าพี่น้อง นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวอีสานก็ลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า